ให้กับเขา อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรในขณะที่เขากำลังพบกับซักรตุลเมาเขากำลังจะตายอยู่แล้ว ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตกำลังคลานเข้ามาหาเขาเมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นมาเขาสะกิดเพื่อนของเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเจ็บอยู่ที่มัสยิด เขาสะกิดเพื่อนของเขาแล้วก็บอกว่าไปสิท่านอย่ามากังวลกับการตายของฉันไปที่บ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยเพื่อนเขาบอกทำไมล่ะ อับดุลลอฮ์ก็ตอบว่าท่านรู้ไหมว่าฉันมีแขกอยู่ที่บ้านสองคนและวันนี้เขาถือศีลอดด้วย อย่าให้การตายของฉันนั้นทำให้เขาต้องเสียเวลาในการละศีลอดแม้แต่นาทีเดียว จงเอาใจแขกของฉันเพราะเขาเป็นผู้ที่มีเกียรติที่สุดสำหรับฉัน อย่ากังวลกับการตายของฉันจงกังวลกับแขกของฉันให้ดี เพราะนี่เครื่องหมายของผู้ที่มีอีมานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามัยยุมินบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยุกริมดัย ใครที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์และต่อรอซูลต่อวันอาคิเราะห์แล้วจงให้เกียรติแก่แขกของเขาเถิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนอื่นนั้นเท่ากับการช่วยเหลือกับตัวเองวันนี้เราไม่ช่วยคนอื่นเรามองแต่ความสำคัญของตัวเองวันนี้เราดูถูกคนอื่นเราไม่รู้ถึงความผิดของเราวันนี้เรามองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นแต่เราไม่เคยมองความผิดพลาดของเราวันนี้เรามองความบกพร่องของคนอื่นแต่เราไม่มองความบกพร่องของเราวันนี้เรากำลังทำลายเกียรติของเราเองต่างหาก พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายใครที่รักคนอื่นอัลลอฮ์จะรักเขาใครที่อบอ้อมอารีกับคนอื่นอัลลอฮ์จะอบอ้อมอารีกับเขานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าใครที่ให้ความรักแก่ชาวดินเขาจะได้รับความรักจากชาวฟ้าคือใครที่รักกับคนอื่นเขาจะรับความรักจากอัลลอฮ์และมวลมาลาอิกะฮ์ทั้งหมด เป็นนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเพื่อเราจะได้มาสิ่งนี้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากโอ้อัลลอฮ์โปรดประทานฮะกีกัตของความรักแก่พี่น้องมุสลิมนั้นให้กับเราเถิดให้เราได้รักคนอื่นเหมือนกับรักตัวเองให้เราได้เป็นห่วงคนอื่นเหมือนกับเป็นห่วงตัวเองแล้วก็ดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ความผิดพลาดของเราที่เรากระทำกับพี่น้องมุสลิมนั้นให้อัลลอฮ์ให้อภัยแก่เราเถิดบางทีลิ้นของเรานั้นไปกระทบกระทั่งเขาทำให้เขาเสียชื่อทำให้เขานั้นต้องได้รับการอายทำให้เขานั้นต้องได้เสียประวัติเพราะลิ้นของเราเราพูดออกไปลอยๆแต่เขานั้นต้องเสียใจตลอดชีวิตถ้าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราให้เรานั้นขออภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทำให้ฮักของพี่น้องมุสลิมของเราสมบูรณ์แบบได้เราอ่อนแอจนเกินไปในยุคปัจจุบันเราไม่สามารถจะให้ความรักกับคนอื่นได้เพราะเราไม่ได้รักตัวของเราเองเราจึงรักคนอื่นไม่เป็นถ้าเรารักตัวของเราเองเป็นเราก็รักคนอื่นเป็นเหมือนกันคนที่รักตัวเองนั้นเขาจะต้องใกล้ชิดกับอัลลอฮ์คนที่รักตัวเองนั้นเขาจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสิ่งที่อยู่กับเราวันนี้คือสิ่งที่จะจากเราในวันพรุ่งนี้แต่สิ่งที่เราไม่ได้อยู่กับเราวันนี้เราจะพบเขาอีกเราจะพบกับมันไม่กี่วันข้างหน้ากูโบสไม่ได้อยู่กับเราแต่เราต้องพบกับมันซิรอตไม่ได้อยู่กับเราแต่เราต้องพบกับมันวันนี้อัลลอฮ์เราไม่เห็นแต่วันหนึ่งเราจะอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเมื่ออยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ทุกอามานของเราจะถูกเปิดเผยออกมาหมด วันนั้นเราจะร้องไห้ต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลา วันนั้นเราจะต้องอ้อนวอนอัลลอฮ์ ถึงความผิดของเราที่มันมากมายจนเราบอกไม่ถูก สมุดแต่ละใบนั้นกว้างเท่ากับแผ่นดินทั้งแผ่น ทั้งหมดนั้นถูกบันทึกไว้ในสมุดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดเลย พี่น้องที่มีเกียรติฉะนั้นเราต้องสร้างความดีตั้งแต่วันนี้ความดีไม่ใช่ละหมาดอย่างเดียวแต่กับพี่น้องมุสลิมเราต้องสร้างด้วย ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนขายตัวไม่เคยกระทำความดีเลยในชีวิต วันหนึ่งคิดขึ้นมาได้ว่าเขาชั่วมานานแล้วอยากจะสร้างความดีก็เลยหนีออกจากที่ที่เขาขายตัวและเข้าในป่า ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในป่านั้นเขาเห็นหมาตัวหนึ่งกำลังเดินวนอยู่รอบบ่อเขาคิดขึ้นมาได้ว่าหมาตัวนี้อาจจะหิวน้ำก็ได้ เธอก็เลยตักน้ำเธอก็เลยฉีกกระโปรงของเธอออกเป็นเชือกแล้วเอารองเท้าของเธอนั้นเป็นเหมือนกับขันน้ำแล้วก็หย่อนลงไปในบ่อตักน้ำด้วยรองเท้าเอามายื่นให้สุนัขกินพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า สาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้ ตักน้ำให้หมากินเพียงตัวเดียวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยให้โทษของเขาทั้งหมดและรับประกาศให้เขาเป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายสามอย่างมารวมกันพี่น้องลองคิดดูหนึ่งผู้หญิงขายตัวสองสุนัขสามเชือกซึ่งทำจากกระโปรงแล้วก็ ขันน้ำซึ่งทำกับรองเท้า สามอย่างซึ่งเป็นของที่ต่ำๆทั้งนั้นรองเท้ากระโปรงก็ต่ำเหมือนกัน แล้วก็ผู้หญิงขายตัวในสังคมก็ไม่มีเกียรติทุกคนก็ดูถูกแล้วก็หมาซึ่งเป็นสัตว์ที่เราถูกไม่ได้เราต้องล้างเป็นนัจิสแต่ว่าสามอย่างนี้เมื่อผู้หญิงคนนี้ทำด้วยความอิคลาสอัลลอฮฺอภัยให้บาปโทษของเขาหมดเลย เขาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติฉะนั้นเราต้องดุอากับอัลลอฮ์ในทุกอามาน ขอให้อัลลอฮ์ประทานความอิคลาสให้กับเรา วันนี้เราไม่รู้ว่าเราอิคลาสหรือยังกับอัลลอฮ์ วันนี้มนุษย์อาจจะยกย่องเราในทุกๆอามาน วันนี้เราอาจจะไปทำฮัจญ์หลายครั้งมนุษย์อาจจะยกย่องเราวันนี้เราซอดาเกาะห์อาจจะวันละหลายหลายร้อยมนุษย์อาจจะยกย่องเรา แต่เราไม่รู้ว่าความอิคลาสของเรามีขนาดไหน อามานเพียงเล็กน้อยถ้าเราทำด้วยอิคลาสเราจะรับผลตอบแทนอย่างมากมายจากอัลลอฮ์ แต่อามานที่มากมายและยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าไม่มีความอิคลาสอามานนี้จะลากเราเข้าสู่นรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่นี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเราต้องหมั่นคิดหมั่นตรึกตรองถึงเนียตของเราให้ถูกต้องความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจในการทำอามานนั้นเราต้องขอจากอัลลอฮ์ตลอดโอ้อัลลอฮ์ จงประทานความอิคลาสให้กับพวกเราจงประทานอิคลาสให้กับฉันด้วยโอ้อัลลอฮ์ทุกครั้งละหมาดต้องขอความอิคลาสจากอัลลอฮ์ทุกครั้งที่ซอดาเกาะห์ขอความอิคลาสจากอัลลอฮ์ทุกครั้งที่เรากระทำความดีขอความอิคลาสจากอัลลอฮ์ด้วยอามานที่อิคลาสผู้หญิงขายตัวคนหนึ่งท่านนบีบอกว่าได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราให้เกียรติแก่เขาอย่างมากถึงแม้ว่าเขากระทำเพียงครั้งเดียวความดีที่เขากระทำความเลวเขากระทำมาเป็นสิบสิบปีแต่ด้วยอามันที่อิคลาสเพียงครั้งเดียวลบล้างความผิดของเขาหมดเลย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายและหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรับรู้ณวันนี้เราคืออุมมะของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราต้องรับผิดชอบต่อศาสนาของอัลลอฮ์เราต้องรับผิดชอบต่ออุมมะของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะพูดว่าเราจนไม่ได้คนที่จนกว่าเราเขาก็มีเยอะ มูซาจนกว่าเราอีกมีไม้เท้าเพียงอันเดียวมีกาอาบน้ำละหมาดเพียงอันเดียวอาหารจะกินก็ไม่มีเสื้อโต๊ะตัวเดียวมูซาใช้ทั้ง20 ปี มีความจนมากแต่เขามีความรับผิดชอบต่ออุมมะของเขาต่อบานีอิสราเอล ซอฮาบะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกหินที่ท้องแต่เขามีความเป็นห่วงอุมมะยุมะของเขาถูกส่งไปถึงประเทศจีนยุมะของเขาถูกส่งมาถึงอินเดียยุมะของเขาถูกส่งไปทั่วโลก 124,000 ซอฮาบะห์นั้นกูโบสอยู่ที่ไมนะอยู่ที่มักกะฮ์เพียง3 เมืองเท่านั้นนอกนั้นอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ว่ากูโบของเขาอยู่ที่ไหน อัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ว่าความรู้สึกของภรรยาและลูกของเขานั้นเป็นยังไง เมื่อเขาไปจากบ้านหายไปเลยไม่กลับมา ลูกๆไม่รู้ว่ากูโบของอายะนั้นอยู่ที่ไหน เมียยังไม่รู้ว่ากูโบของสามีอยู่ที่ไหน ทั้งหมดเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์และจงจำไว้ด้วยว่าความลำบากนั้นเป็นประตูของฮิดายะห์ ความลำบากนั้นเป็นประตูของความนำแต่ความสะดวกสบายนั้นเป็นประตูของการหลงลืมวันนี้เราหาความสบายเราไม่รู้ว่าในความสบายนั้นคือยาพิษ วันนี้เราต้องการจะหนีความลำบากเราไม่รู้ว่าความลำบากนั้นคือยาสำหรับชีวิตเรา วันนี้เรากลัวความลำบากเรากลัวมากเรานอนเราคิดเราตื่นเราคิดจะหาเงินอย่างเดียวหา เครื่องยังชีพอย่างเดียวเพื่อเราจะได้พ้นจากความลำบาก แต่ชาวบ้านนั้นเขาอร่อยเขามีความหวานกับความลำบากเพราะความลำบากนั้นเขาได้มาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆเป็นนี้พี่น้องที่มีเกียรติชาวบ้านบางคนนั้นอัลลอฮฺฝากสลามแก่เขา ทั้งที่เขายังไม่ได้ตายไปเลย พี่น้องที่มีเกียรติซอฮาบะห์คนหนึ่งชื่อบาซีรอายุประมาณ6 ขวบ 7 ขวบ ในสงครามอุฮุดเขาไปยืนต่อหน้านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขายืนต่อหน้านบีเขามองหน้านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ แล้วพ่อฉันล่ะ พ่อฉันอยู่ไหน ท่านนบีก็ก้มหน้าแล้วร้องไห้ เพราะพ่อของบาซีรนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วในสงคราม แต่ท่านนบีจะบอกก็ไม่ ใจไม่แข็งพอที่จะบอกกับเด็กเพียง6 ขวบเขาจะต้องเสียใจเขาจะต้องร้องไห้ เพราะเขาไม่มีที่พึ่งอีกแล้วหลังจากนี้นบีก็หันไปทางขวาเด็กคนนี้ก็วิ่งไปทางขวาอีกแล้วก็บอกยารอซูลุลลอฮ์แล้วพ่อฉันล่ะ พ่อฉันอยู่ไหนอายะฉันอยู่ไหนนบีก็หันหน้ามาทางซ้ายแล้วก็ร้องไห้ บาซีรก็วิ่งไปทางซ้ายแล้วก็บอกยารอซูลุลลอฮ์พ่อฉันล่ะพ่อฉันอยู่ไหน ท่านนบีก็ ชี้ไปที่หน้าอกของท่านแล้วก็บอกว่ายาบาซีรนี่คือพ่อของเจ้า วันนี้พ่อของเจ้าชะฮีดไปแล้วในสนามรบวันนี้ฉันเป็นพ่อของเจ้าแทนเจ้าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปไอชะห์คือแม่ของเจ้า บาซีรก็บอกยารอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ให้การตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน วันนี้พ่อที่แท้จริงของฉันชะฮีดไปแล้วแต่ฉันได้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นพ่อของฉันแทนฉันมีความสุขมาก แล้วก็นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกโอ้บาซีรรู้ไหมว่าคนที่ตายชะฮีดนั้นอัลลอฮ์จะนำไปคุยกับอัลลอฮ์เองในสวรรค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะนั่งคุยกับผู้ที่ตายชะฮีดด้วยกับแผลของเขาด้วยกับเลือดของเขาที่กำลังไหลอยู่อย่างนั้นแหละด้วยกับเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดอย่างนั้นแหละ อัลลอฮ์จะลงฮิญาบกั้นระหว่างเขากับระหว่างอัลลอฮ์กับผู้ที่ตายชะฮีดและเราจะนั่งคุยกับเขาอย่างสนิทสนมแต่บาซีรเอ๋ยสำหรับพ่อของเจ้า อัลลอฮ์ไม่ได้กั้นฮิญาบ อัลลอฮ์พูดกับพ่อของเจ้าที่ไม่มีม่านกั้นอัลลอฮ์พูดกับพ่อของเจ้าเหมือนกับผู้ที่สนิทที่สุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บาซีรเอ๋ยดีใจเถิดเจ้าเป็นสายเลือดผู้ที่สละเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายวันนี้งานดะวะห์ไม่ใช่งานของผู้ชายวันนี้เป็นงานของผู้หญิงด้วย เราจะต้องรับผิดชอบเราจะต้องดูแลไม่ใช่ดูแลครอบครัวของเราเท่านั้นเราต้องดูแลพี่น้องมุสลิมของเราด้วย วันนี้เราจะต้องคิดเราจะต้องคิดทำอย่างไรให้มัสยิดของเรานั้นเป็นศูนย์กลางเพื่อจะนำมุสลิมทั้งหมดนั้นไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ทุกดุอาของมุสลิมเป็นดุอาที่มีราคามาก ทุกครั้งที่ละหมาดเราจะต้องขอดุอาให้อัลลอฮฺนั้นโปรดประทานเตาฟิกฮิดายะห์ให้กับอุมมะของนบีทุกๆคนนั้นได้มีอีมานมีอามานที่ดีมีการศรัทธาที่ดีและพร้อมที่จะรับความลำบากวันนี้ถ้ามีตะกาซาสามีของเราจะต้องออกเราจะต้องยิ้มกับความลำบากนั้น เพราะการมุญาดะห์ของเรานั้นก็เป็นการมุญาดะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลารับการมุญาดะห์ของเราด้วยความลำบากของผู้หญิงความลำบากของผู้ชายจะเป็นสาเหตุให้อัลลอฮฺตะอาลาประทานฮิดายะห์ให้กับอุมมะทั้งหมด ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเตรียมพร้อมกับความลำบากทุกอย่างความสุขที่แท้จริงของเราอินชาอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะให้แก่เรา ฮุมวะอัซวาจุฮุมฟีซิลาลินอะลัลอาราอิกิมุตตะกิอูนละฮุมฟีฮาฟากิฮะตุวะละฮุมมายัดดะอูนสลามุนกอลัมมิรร็อบบิรเราะฮีม วันนั้นในวันอาคิเราะห์ สามีและบรรดาภรรยาของเขาจะนั่งบนบัลลังก์ที่มีสีแสงจากการตา วันนั้นอัลลอฮ์จะให้เกียรติแก่เขามาก วันนั้นอัลลอฮ์จะให้ผลไม้ทุกอย่างแก่เขาวันนั้นอัลลอฮ์จะไม่มีสิ่งใดที่เขาขอและอัลลอฮ์ไม่ให้ อัลลอฮ์จะบอกว่าเอาเถิดบ่าวของฉันให้สมกับที่เจ้าลำบากมามากในโลก วันนี้จะไม่มีใครดูถูกเจ้าอีกเลยวันนี้จะไม่มีใครพูดจาเย้ยหยันเจ้าวันนี้จะไม่มีใครดูถูกดูแคลนเจ้า วันนี้เจ้ามีเกียรติที่สุดให้สมกับความลำบากของเจ้า แล้วเราก็ชี้ไปหาสวรรค์บอกบ่าวของฉันเลือกสิประตูสวรรค์ไหนที่ท่านเจ้าจะเข้าไปพาภรรยาของเจ้าไปพาเข้าไป แล้วเราก็ถามคนที่สละเวลาเพื่ออัลลอฮ์ด้วยสละเวลาเพื่อทำงานศาสนาสละเวลาทุกอย่างเพื่องานศาสนาอัลลอฮ์จะถามว่าเมื่อเจ้าอยู่ในทางของอัลลอฮ์บ่าวของฉันเจ้าคิดถึงปัญญาของเจ้าไหม เจ้าคิดถึงลูกของเจ้าไหม ผู้ที่ทำงานศาสนาจะตอบว่าโอ้อัลลอฮ์ผมเป็นมนุษย์ธรรมดามาจากบ้านผมก็คิดถึงลูกมาจากบ้านก็คิดถึงปัญญาเป็นของธรรมดาต้องคิดถึงกันอยู่แล้ว อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อเจ้าคิดถึงเอาสิจูงพวกเขาเข้าสวรรค์ไปด้วย จูงลูกของเจ้าไปด้วยจูงภรรยาของเจ้าไปด้วยให้สมกับที่เจ้าคิดถึงในขณะที่เจ้าอยู่ในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติวันนี้เป็นที่น่าเสียดายที่สุดเราไม่เข้าใจเราไม่รู้ถึงฟาดิละห์หรือคุณค่าต่างๆตรงนี้ ฉะนั้นเราต้องพร้อมที่จะเสียสละทุกจักรรามานั้นต้องพร้อมเพื่อให้สามีของเราลูกชายของเราหลานชายของเราลูกเขยของเรานั้นต้องตรีบเขาตลอดเพื่อเขานั้นได้สละเพื่อแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายและสุดท้ายจะบอกกับพี่น้องก็คือเราอยู่กับอัลลอฮ์มากๆในสถานการณ์ของโลกที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ มุสลิมมันมากอะไรๆก็มากเราต้องตอยุกับอัลลอฮ์ให้มากรักษาตัว ให้เรานั้นได้ตักวาต่ออัลลอฮ์รักษาอามานของเราแล้วก็พยายามที่จะอ้อนวอนพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมพี่น้องมุสลิมของเรานั้นให้เขาได้เกรงกลัวอัลลอฮ์เช่นกันบอกเขาถึงความสำเร็จที่จะได้รับบอกเขาถึงความพินาศซึ่งจะเกิดกับโลกนี้ในอีกไม่ช้าวันหนึ่งเราต้องจากมันไปและเราต้องพบกับสิ่งที่เราจะพบมันในโลกหน้า และเราหวังว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะพบแต่ของดีๆต่อไปข้างหน้า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาลีมุลกะรีมซุบฮานัลลอฮิร็อบบิลอาร์ชิลอะซีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นัสอัลุกะมุจิบาติเราะห์มะติกวะอะซาอิมะมัฆฟิเราะติก วัลกอนีมะตะมินกุลิบิรวะสลามะตะมินกุลิอิ ลาตะดะลานาซัมบันอิลลาฆฟารตะฮ์วะลาฮัมมันอิลลาฟะรัจตะฮ์วะลาไดนันอิลลากอฎอยตะฮ์ วะลามารีญันอิลลาชะฟัยตะฮ์วะลาดอลันอิลลาฮะดัยตะฮ์ วะลาฮาญะตันฮิยะละกะริฎามินฮาวาอิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อิลลากอฎอยตะฮาวะยาซัรตะฮายาอัรฮัมัรเราะฮิมีน อัลลอฮุมะฮดินาวะฮดิบินาวะญะอัลนาซะบะบันลิมันอิฮตะดาอัลลอฮุมะฮดินาวะฮดิบินา วะฮดินนาสะญะมีอาอัลลอฮุมะฆฟิรลิอุมมะติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะรฮัมฮุมอามะยาฮัยยูยะกอยยูมบิเราะห์มะติกะอัสตัฆฟีรุโอ้อัลลอฮ์โปรดประทานตอฟิกและฮิดายะห์ และทางนำให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยเถิด โอ้อัลลอฮ์ทางนำจากพระองค์เท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นมีความสำเร็จ โอ้อัลลอฮ์ด้วยความเมตตาที่พระองค์มีอยู่ด้วยความสงสารที่พระองค์มีอยู่ด้วยความรักที่พระองค์มีอยู่โปรดมองพวกเราทุกคนนี้ด้วยความรักและความเมตตาของพระองค์ด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ มือของเราที่ยกต่อพระองค์นั้นเป็นความหวังอย่างสุดซึ้ง มันมีความหมายสำหรับเราอย่าอัลลอฮ์ ขอให้พระองค์นั้น นำในสิ่งที่เราขอให้กับเราด้วยอย่าให้เราลดมือของเราด้วยความว่างเปล่า โอ้อัลลอฮ์ถ้าพระองค์ไม่ให้กับเราไม่มีใครที่สามารถจะให้กับเราได้อีกแล้ว โอ้อัลลอฮ์ถ้าพระองค์ไม่เมตตาพวกเราในยุคนี้ไม่มีใครที่จะเมตตาพวกเราอีกแล้ว อัลลอฮ์ถ้าพระองค์ไม่สงสารพวกเราอัลลอฮ์เราไม่รู้จะหาความสงสารจากใครมาแทนที่ อัลลอฮ์ทำให้ได้ยากับเราเถิดให้เราได้ปฏิบัติในอามันที่ดีๆที่พระองค์ชอบด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จงให้กำลังอีหม่านแก่เราให้พลังอีหม่านแก่เราเพื่อเราจะได้ละทิ้งในอามันที่พระองค์ไม่ชอบด้วยเถิด ลำพังตัวเรานั้นเรารักษาตาของเราไม่ได้เรารักษาหูของเราไม่ได้เรารักษาลิ้นของเราไม่ได้หรอกโอ้อัลลอฮ์พระองค์ต้องให้ความช่วยเหลือแก่เราให้เราได้ละทิ้งในอามานที่พระองค์ไม่ชอบด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ครอบครัวของเราทุกคนลูกๆของเราทุกคนญาติญาติของเราทุกคนพระองค์ให้ความเมตตาสงสารแก่เขาด้วยเถิดประเทศทุกประเทศเมืองทุกเมืองขอพระองค์ให้ความเมตตาแก่เขาเถิดโอ้อัลลอฮ์จงให้ศาสนาอิสลามนี้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับสมัยนบีอีกครั้งเถิดยาอัลลอฮ์ ขอให้ศาสนานี้เจริญรุ่งเรืองเหมือนสมัยนบีอีกครั้งเถิดยาอัลลอฮ์ เพื่อมนุษย์ทุกคนนั้นได้รับความปลอดภัยเพื่อทุกคนนั้นได้รับความเมตตาจากพระองค์โอ้อัลลอฮ์ดุอาของพวกเรานั้นมีหลายอย่างที่เราไม่รู้จะขอยังไง สิ่งที่อยู่ในใจของทุกคนในวันนี้ขอให้ทรงรับไปเถิดยาอัลลอฮ์ ربنا تقبل دعاء إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين.